รถเข้าใหม่ล้นสต็อกบอกเลยว่ารอบนี้แน่นทุกซอกทุกมุม ใครหารุ่นไหนอยู่ รีบดูคลิปนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ประจำ channel เพชรยนต์นะคะ รถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วนะคะ และที่หนูเล็กยืนอยู่ตรงนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่ มาที่นี่แน่นอนค่ะหนูเล็กต้องมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้รถมือสองสภาพสวยเกรด A ไว้ใช้นะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาช่องทางนี้ บอกเลยวันนี้มีแต่ตัวเด็ดๆแลๆนะคะ บางคันบอกเลยว่าเข้ามาไม่ถึง สาม วันติดจองแล้วแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยวหนูเล็กพาชมตัวรถกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คันด้านหน้าหนูเล็กคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาไม่ได้มีรับเข้ามาบ่อยๆนะสำหรับเจ้า Honda Civic ค่ะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus Turbo คันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น ได้รถสีขาวสวยๆ แบบนี้ไปเลยรถบ้านนะคะ พี่ๆขาน่าใช้มากๆเลย คันนี้เสนอขายกันนี่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเรทฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนจัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ รายได้ขอแค่ สองหมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบ สังเกตดูสภาพตัวรถนะพี่ อันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมขายเลย ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี แบบนี้และเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะ ล้อแม็กได้เป็นสีเงิน รับมากับยางกู๊ดเยียร์โคตรสวย แล้วเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากๆค่ะ คันนี้เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามานะที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย เรามีสต็อกคันนี้นะคะ รุ่นนี้อยู่แค่คันเดียวเท่านั้นเอง ถัดมานะคะ เดี๋ยวขอไปชมกันต่อเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Fortuner ค่ะ ขวัญใจนะ คนรักครอบครัวทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมให้ลูกค้าได้เห็นตัวรถแบบชัดเจน อันนี้เราจอดรถที่โกดัง คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะ ได้เป็นตัว สองจุดแปด วี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสี่ราคาดีมากนะคะ สองจุดแปด คันนี้ราคาแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ รับมาด้านหน้านะคะ ได้เป็นโฉม All New แบบนี้เลย สวยงามนะคะ แล้วได้ตัว V นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วเป็น bi-beam ด้วย ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะคะ แล้วก็ล้อแม็กได้เป็นสี two-tone มาแบบนี้นะคะ ภายในเนี่ย เจ็ดที่นั่งได้เป็นรถ พี พี วี ไป ราคานี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเรทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน สำหรับการจัดฟรีดาวน์นะคะ รายได้ขอ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะ มา ถัดมานะคะ คันนี้ต่อเนื่องเลยค่ะ สีขาวคันนี้นะคะ สองจุดสี่ วี แต่คันนี้ได้เป็นขับสี่นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะพี่ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ทายซิราคาเท่าไหร่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่ะ ไม่ถึงล้านนะคะพี่ๆคันนี้ได้ขับสี่ไปเลย สีขาวนะคะ ไฟหน้าคือได้สวยมากเป็นโฉม Minor Change กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจัดมาให้แล้วค่ะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าเรดาร์ความปลอดภัยจัดเต็มรอบคันแน่นอนค่ะคันนี้ ล้อแม็กสีเงินนะ เป็นสีแบบไทเทเนียมนะคะ สวยมากรับมากับยางมิชลินค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อันนี้คือสภาพรถแรกเข้า ด้านหลังนะคะนี่สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ แบบนี้เลยค่ะ เคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์นะคะ คันนี้ถ้าจัดฟรีดาวน์ผ่อน rate หมื่นแปดพันนะ รายได้ขอสักประมาณ สี่หมื่น นะคะ กลมๆ ซื้อคนเดียวจบเลย ไปเดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะคะ จะเป็นคันไหนรอดูเลย มาต่อกันเลย <laughs> คันนี้นะคะสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ สีดำนะคะ บอกเลยว่าสีดำ อี แอล เนี่ยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เพชรยนต์นำเข้ามาแล้วสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน โลนะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วย มากันในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อน rate นะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆ รายได้ขอ สองหมื่น กลมๆ เช่าซื้อคนเดียวจบสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะ วัยรุ่นชอบแน่นอนค่ะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะ ตัว C แบบนี้นะคะ แล้วตัวรถดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว ด้านซ้ายกระจกมองข้างมีเลนส์วอชมาให้ ภายในตกแต่งเบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็ได้กล้องนะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้สวยงามน่าใช้ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจอง ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะ สามารถแคปทะเบียนแล้วส่งเข้ามาที่ inbox ด้านล่างได้เลย ถัดมามาใกล้ๆกันตรงนี้เลย ใกล้ๆตรงนี้นะคะสำหรับเจ้า Vios นะคะคันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ ค่ะคันนี้ตัวรถได้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะ ส่วนเลขไมล์แล้วราคานะคะ เดี๋ยวหนูเลยขออนุญาตทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลเลยเนาะ แต่ให้ดูสภาพรถเข้าใหม่กัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แน่นอนนะ หนูเล็กจำได้นะคะ แต่เลขไมล์ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง ตัวรถนะ เหลี่ยมสันคมชัดมากๆ ด้านท้ายไม่มีรอยบุบลักยิ้มสภาพเดิมๆสวยๆเลย ถ้าใครมองหารถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อยู่ คันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลย มาต่อกันเลย คันนี้นะคะเป็นรถที่เอาใจสายทำมาหากินกันบ้างค่ะสำหรับเจ้ากระบะ สองจุดสี่ E Plus ยกสูงคันนี้ สีขาวนะได้เป็นตัว Open Cab ค่ะ แคปเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ตัว E Plus เนี่ยเขาให้ไฟหน้าที่สวยมาก ได้ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light หน้าหล่อแบบนี้เลยนะคะ ตัดหมอกมีมาให้พร้อมเลยค่ะคันนี้ และได้ล้อแม็กที่เป็นสีเงิน รับมากับยางนะยางดันลอปอีกด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยเสนอขายกันอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น มาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ปี สอง พันยี่สิบ นะคะ ด้านหลังนะนี่สำหรับแม็กไลเนอร์นะคะ มันเป็นรถใช้งานมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ให้ใหม่ที่สุดพร้อมใช้ที่สุดนะคะ เอาไว้ใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือรถทำมาหากินก็ดีนะคันนี้ผ่อน rate อยู่ที่ แปดพัน นะคะ รายได้หนูเล็กขอสักประมาณ หมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะคันนี้ สองจุดสี่ E Plus สีขาว ถัดมาค่ะ ถัดมาคันนี้เลย รถกระบะอีกสักหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus เช่นกันนะคะ สีบรอนซ์เงินตัวพัดเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หน้าหล่อและได้ daytime นะคะ อยู่อย่างนี้ตัดหมอกมีให้เรียบร้อย แล้วได้สีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆ สี่ ประตูยกสูงคันนี้ ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าโลนะ หนึ่งแสนปลายๆรถใช้งานนะคะ แต่โตโยต้าเนี่ยใช้งานมากแค่ไหนนะคะ รับประกันตัวเกียร์ได้เลยว่าไม่มีปัญหา ถ้าพี่ๆไม่มั่นใจคันนี้หนูได้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ได้ rate เดียวกับรถเก๋งเพราะเราเป็นรถ สี่ ประตูนั่นเองนะคะ สนใจคันนี้แคปหน้าจอมาได้เลย มาต่อกัน ลูกค้าอาจจะงงทำไมเธอไม่เดินมาดีๆทำไมต้อง warp มา ก็มันกว้างอ่ะพี่ๆ มันต้อง warp มาแล้วนะ รถมันเยอะขนาดนี้นะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลย Vios หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า ตัว High นะคะ ตัวท็อปสุดเลย แล้วได้เป็นตัว Vios ด้วย คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะคะ สีดำ Vios พอเป็นสีดำแล้วสวยนะ ด้านหน้าออปชันให้จัดเต็มค่ะ ไฟให้มาแบบเต็มระบบ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบพร้อม ล้อแม็กได้เป็นลายพิเศษแบบนี้ไปเลยเป็นสี two-tone นะคะ ดิสเบรกจัดมาให้ สี่ ล้อ แล้วมือเปิดได้โครเมียม กุญแจ keyless ภายในอ่ะหนูบอกเลยว่าออปชันเยอะจริงๆ หน้าจอ touch screen มีให้ กล้องบันทึกมีให้นะคะ แล้วก็แอร์ได้ออโต้ เกียร์ออโต้นะ เป็น ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ แอร์แบ็กให้มา เจ็ด ใบนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มน่าใช้จริงๆ แล้วเครื่อง พันห้าร้อย ไม่ได้กินน้ำมัน คล่องตัวเป็นรถ city car นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณนะคะ เจ็ดพัน รายได้ขอ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลย เราเดินต่อกันได้ใช่ไหมอ่ะโอเค เดินต่อได้ไม่ต้อง warp นี่ Slender ไหม <laughs> ผ่านได้ด้วยนะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota Camry คันนี้ กล้องอยู่ไหน <laughs> คันนี้ได้เป็นตัวปี รู้สึกว่าจะรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งได้ไหม มันเข้าใหม่แบบว่าเป็นคันสุดท้ายของ Camry ที่เข้ามาเลยในสต็อกของเรา เป็นตัว เอช อี วี นะคะ คันนี้หรือไฮบริดนั่นแหละเรียกง่ายๆนะ ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าหนูเล็กจำไม่ผิดแป๊บหนึ่งนะพี่ๆค่ะอ่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดห้า เอช อี วี Premium ปี ยี่สิบสอง ไม่ใช่ปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนนะคะ ป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านเจ็ดล้านแปดนะคะ ตอนนี้หายไปครึ่งหนึ่ง เหลือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมาก แล้วพอได้เป็นโฉมใหม่ Minor Change แบบนี้ โอ้โห หล่อเท่ ดีไซน์ดูหรูล้ำสมัย ดูขับแล้วดูรวยแน่นอน ด้านหน้านะคะ ตัวโคมไฟเขาชุดโคมไฟเนี่ยพอเป็น Minor Change ไฟ Daytime เขาจะเป็นเหมือนลายปีก ผีเสื้อปีกนกแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี สี่ จุดนะคะ ตัดหมอกมีให้พร้อม แล้วล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนี่ปกติถ้าเป็นไฮบริดจะเป็นสีเงินสีเดียว แต่โฉมนี้ให้มาเป็นสี two-tone แล้วสวยมากๆ กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะ ติดตั้ง Blind Spot Monitor มาแล้วค่ะ อ่า ตัวหลังคานะสลูปมีให้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปีของ Toyota นะคะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อน rate อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายได้ขอแค่ สี่หมื่น กลมๆ ซื้อคนเดียวจบแน่นอน ถ้าสนใจคันนี้แคปหน้าจอทักแชทมาเลย เดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลย มาเลย ต่อกันที่คันนี้นะคะ รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้า Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล ที่สำคัญได้ขับสี่ด้วย เจ็ดที่นั่งนะคะ สีขาวสวยๆเลย แล้วรับเข้ามาใหม่ๆ สภาพแรกเข้านะคะพี่แบบนี้เลย ปี สิบเจ็ด นะคะ เลขมาอยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้นค่ะ มากันในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สวยมาก น่าใช้มาก ด้านหน้านะคะ นี่ได้เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆ แบบฟูลแบบนี้เลย ตัดหมอกมีให้ ล้อแม็กสี two-tone นะคะ ล้อแม็กลายสวยมากเลย กระจกด้านซ้ายมีเลนส์วอชมาให้ด้วยค่ะ มือเปิดได้เป็น keyless ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ได้เป็น แอล อี ดี นะคะ สวยงามมาก ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะจ๊ะคันนี้ ภายในได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยใหม่แล้วได้ เจ็ด ที่นั่ง ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน จะผ่อน rate อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายได้ สองหมื่นสองพัน เช่าซื้อคนเดียวจบเลยนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คันสุดท้ายไปเลยได้เอ <laughs> มากันที่คันสุดท้ายเลยนะคะ มีนบุรี สามสิบ นะคะ คันนี้ทายซิว่ารถอะไรนะคะ เห็นสวยๆ กว้างๆ แบบนี้นะคะ พี่ๆขาแน่นอนค่ะ รถตู้เราก็มีเข้ามาใหม่แล้วที่สำคัญแต่งเต็ม วี ไอ พี ให้เลย สต็อกนี้เข้ามา ห้า คันนะคะ ได้เป็นหน้ายาวด้านหน้านี่คือสวยใหม่มากๆ พี่ๆขาสเปครถแบบนี้นะคะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะสำหรับพี่ๆอยากได้รถนะคะ ไปใช้งานธุรกิจนะคะทำมาหากินหรือเอาไปใช้ในครอบครัวตอบโจทย์แน่นอน พอด้วยโฉม All New เดี๋ยวพี่ดูกว้างมาก ถ้าเอาไปทำเป็นรถบ้านนะ บอกเลยว่า โอ้โห ทีเด็ดนะคะ แล้วยิ่งเอาไปรับแขกนะพี่บอกเลยกำไรเหลือล้นค่ะทำกำไรให้พี่ๆหมื่นเท่าพันเท่าเลยนะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูด้านหลังเลย เราบอกเลยว่าเราจัดนะคะ วี ไอ พี มาให้พี่ๆแล้ว จัดมาให้แบบเต็มระบบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆโอ้โหสวยจริงนะ ยิ่งเห็นในกล้องยิ่งสวยนะคะ มีอีก ห้า คันไม่ต้องแย่งกัน แต่บอกเลยว่าถ้าช้า อดเลือกนะคะ เพราะรถเรานะสวยๆแบบนี้นะคะ หายากนะคะ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาจับจองกันเยอะเลย ด้านบนนะ คุณอุ๋มคุณต้องช่วยฉันแล้วแหละ ตากล้องอ่ากระจกติดตั้งมาให้ไม่ใช่กระจกหน้าจอนะคะ หน้าจอโทรทัศน์สามารถร้องคาราโอเกะได้เลยลำโพงจัดให้ surround เต็มเครื่องเสียงเต็มนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แบบแต่ง วี ไอ พี มาให้แล้วนะ แล้ว อีกนิดหนึ่งนะ ขอโชว์ไฟอ่า ขอโชว์ไฟนิดหนึ่งนี่เป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าจัดไฟให้เต็มระบบสวยงามแบบนี้เลย แล้วเราแต่งนะ เราแต่งแบบดูดีมีคลาสนะคะ ไม่ได้แต่งแบบลิเกนะคะ แต่ถ้าพี่ๆจะเอาไปเพิ่มม่านเพิ่มอะไรก็ว่ากันนะคะ ราคาแจ้งอย่างหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตสนใจ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อนนะ ข้างนอกเนี่ยบอกเลยว่าเรามีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นสีขาวไปยกตัวอย่างคันนี้ให้คันหนึ่งนะคะ สีขาวตัวทรงตัวสีนี่ผิวพรรณสวยงามผุดผ่องมากพี่ๆรอยขีดลักยิ้มรอยบุบอะไรไม่มีเลย กระจังด้านหน้าโครเมียมไม่มีสะเก็ดหินค่ะ เลขทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะ ไฟด้านหน้าฮาโลเจนสวยใสไม่มีรอยแตกร้าว รับมากับล้อแม็กค่ะ จัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ รอบคันโอ้โหมันกว้างมากหรูหราอลังการมากค่ะสำหรับรถตู้ ไฟท้ายสวยใสรอยแตกร้าวไม่มีกระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้องถอยนี่ ติดตั้งกล้องถอยมาให้แล้วเรื่อยเรียบร้อยไม่ต้องกลัวเลยนะว่า เวลาที่พี่ๆถอยแล้วจะมีมุมอับนะคะสำหรับคันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ขอรายได้ สี่หมื่น ก็เป็นเจ้าของรถตู้คันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถรุ่นไหนที่หนูเล็กนำเสนอไปนะแคปหน้าจอแล้วส่งข้อมูลมานะคะ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลย หรือถ้าช้านะคะแอดมินตอบช้าโทรเข้ามาเลย รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนสำหรับวันนี้น่าจะถูกใจหลายคนนะคะ สนใจคันไหนอย่าลืมนะ วันนี้เดี๋ยวหนูเล็กขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้ามาอัปเดตรถให้ชมกันอีกแน่นอน สวัสดีค่ะ